สวัสดีค่ะทุกคน กิฟนะคะ จากช่อง EasyGroove Channel นะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนตีคอร์ดกันในเพลง moneyhoney นะคะสำหรับเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงความหมายดีมากๆเพลงหนึ่งเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะเล่นไม่ยากด้วยนะคะ มีแค่ 4 คอร์ดวนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเจอ Channel ของกิฟเป็นครั้งแรกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสอนกีตาร์ใหม่ๆจากกิฟทุกสัปดาห์กันนะคะ สัญญานะคะว่าจะมาทุกสัปดาห์จริงๆนะคะสำหรับใครที่กดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิฟต่อๆไปกันด้วยนะคะคาด capo นะคะมาที่ช่องที่ 3 นะคะ เข้าไปที่เว็บดูคอร์ดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปรับลดลงมานะคะ กดประมาณ 2 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นคีย์ G นะคะ แค่นี้ก็ไม่เจอคอร์ดทาบกันแล้วนะคะสำหรับคอร์ดแรกนะคะจะเป็นคอร์ด G นิ้วชี้กดที่สายที่ 5 ช่องที่ 2 นิ้วกลางกดที่สายที่ 6 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วนางกดที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วก้อยกดที่สายที่ 1 ช่องที่ 3 นะคะ แบบนี้ คอร์ดที่ 2 คอร์ด D นะคะ นิ้วชี้กดที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 นิ้วกลางกดที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 แล้วก็นิ้วนางนะคะ กดที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 นะคะ ต่อมาคอร์ด E minor นิ้วชี้กดที่สายที่ 5 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วกลางกดที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 นะคะ แล้วก็คอร์ดสุดท้ายนะคะ เป็นคอร์ด C นะคะ นิ้วชี้กดที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 นิ้วกลางกดที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางกดที่สายที่ 5 ช่องที่ 3 แบบนี้นะคะสำหรับเพลงนี้นะคะเล่นได้ 2 แบบนะคะ จะมีแบบดีดแล้วก็ฉับ แล้วก็ดีดธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูดีดแบบแรกกันเลยนะคะ pattern นะคะจะเป็นลงลงลง ขึ้นขึ้นลงลง อีกทีนะคะ 3 4 ลงลงลง ขึ้นขึ้นลงลง ลงลงลง ขึ้นขึ้นลงลง โดยที่ลงลงลง ขึ้นขึ้นลงลงจะเท่ากับ 1 ห้องนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ ก็เล่นคอร์ดละ 1 ห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปพร้อมๆกันดูนะคะ 3 4 ลงลงลง ขึ้นขึ้นลงลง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  ต่อมาอีก pattern หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการดีดฉับนะคะ ก็คือมันจะเป็นเสียงบอร์ดนะคะ เวลาเราเล่นนะคะ แล้วก็จะเอาฝ่ามือตรงประมาณนี้ค่ะ ฟาดลงไป เสียงมันก็จะบอด เดี๋ยวเราลองมาดูประโยคแรกกันเลยนะคะ กับคอร์ด G นะ ลงลงฉับ แบบนี้นะคะ ฟาดลงไปอย่างนี้ สำหรับการเล่นแบบนี้นะคะ แต่ละคนก็จะมีองศาไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ลองฝึกซ้อมไปเรื่อยๆดูนะคะ 3 4 ลงลงฉับ ขึ้นขึ้นลงฉับ อีกทีหนึ่งนะคะ 3 4 ลงลงฉับ ขึ้นขึ้นลงฉับ เป็นคอร์ด ลงลงฉับ ขึ้นขึ้นลงฉับ ลงลงฉับ ขึ้นขึ้นลงฉับ ลงลงฉับ ขึ้นขึ้นลงฉับ โดยที่ท่อนแรกของเพลงนะคะ เราจะเล่นไปแบบนี้ กี่ล้านฉันก็ไม่แลกประมาณนี้นะคะ ก็คือคอร์ด C เราจะดีดแค่ลงลงฉับ แล้วก็รอให้นักร้องร้องเข้านะคะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นทั้งหมดไปพร้อมๆกันดูนะคะ กิฟก็อาจจะขออนุญาตเล่นแค่ท่อนฮุกนะคะ เพราะว่าเพลงนี้เป็น4คอร์ดวนทั้งเพลงนะคะ 3 4กี่ล้านฉันก็ไม่แลกก็ไม่แลกแลกกับเธอได้ที่ไหน Oh baby เธอมีค่าเธอมีค่าไม่มีขายใครมีเท่าไหร่ก็ช่างเขาไป Real real ให้มีอะไรทั้งโลกไม่มีเธอไม่มีเธอก็เท่านั้น Oh baby รู้แล้วว่าฉันต้องการแค่เท่านี้ Need no money but you baby แค่เธอแค่เธอก็พอ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ดูจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะอยากให้กิฟสอนเพลงอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันเรื่องกีตาร์ก็ได้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ